ให้อาหารปลาแนวใหม่ โอ้โห ไม่มีปลาสักตัวเลย <laughs> วิดีโอครับผมอยู่ผมจิมสุริยะนะครับ ทุกคนรู้จักความพึงพอใจ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า satisfy ยกตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้แบบนี้ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจพวกนี้แหละคือ satisfy วิดีโอที่คุณจะเห็นต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่เขาบอกว่าถ้าดูก่อนนอนนะมันเฟี้ยวเลยอะหลับสบายเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เทคนิคของหญิงสาวครับฉีดสเปรย์น้ำตามด้วยขนตา เพิ่มขนตาให้มันหนา อันนี้มันแปลกๆว่ะ ใช่เหรอขนตาไปใส่ที่ขนคิ้วหรือว่าเขาดัดขนคิ้ววะอะไรประมาณนี้เอางงแล้วไม่เข้าใจแล้ว หญิงสาวช่วยคอมเมนต์หน่อยฮะ นี่คือการตัดขนแกะดูหัวมันอยู่ตรงนู้น ลามะหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่าดูลักษณะตัวดำๆผมคิดว่ามันน่าจะเป็นลามะเนาะ เพราะมันตัวยาวเหลือเกินนะชายคนนี้วัดหลอดไฟว่าใช้งานได้หรือเปล่าด้วยการปั๊มปุ๊บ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 โดยที่ไม่กลัวเลยว่ามันจะระเบิด น่าจะเป็นความเชี่ยวชาญของเขา อย่าทำตามนะปั๊บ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 ทดลองหลอดไฟเขี่ยทรายเขี่ยหินปูนเพื่อให้มันไหลไปตามรางครับจำลองการตกของหิมะไงหิมะถล่มอะไรเงี้ยจะวิ่งหนีทันไหมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง <laughs> อันนี้คือเต้าหู้นะครับความรู้สึกของมันเนี่ยจะคุ้นๆมากเหมือนกับว่าคุณตักโยเกิร์ตที่ด้านบนน่ะแล้วมันจะมีแข็งๆเป็นปืดๆสามารถเอามากินแล้วแบบ อร่อย เนี่ยว่านหางจระเข้ทุกครั้งที่ผมดูได้เรื่องทุกทีฟินว้าวตลอดนี่คือวิดีโอที่แบบว่าแพ้ให้ทุกทีเลยนะครับพอเขาคว่ำปุ๊บมันจะพอง What the ปกติคว่ำแล้วมันต้องพองห้ามโกรธ challenge ปะเนี่ยฟองเต้าหู้ที่มีความหยึมหยึมน่าเอามีดกรีดลงไปมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหมือนสบู่อะจำน้ำผึ้งได้ป่ะทุกคนนี่เป็นรังผึ้งแบบใหญ่มากเลี้ยงไว้ในถังนะน่าจะเป็นญี่ปุ่นปะเนี่ยพูดเลยโคตรใหญ่น่ากลัวนะ <laughs> เหมือนกับผึ้งยักษ์มาทำมากกว่าไม่ใช่ผึ้งตัวเล็กๆไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นได้ทุกคนดูนี่ครับวิธีการทำสายไหมเขาค่อยๆทำให้มันเป็นเส้นแล้วยืดต่อต้องทำในความร้อนด้วยนะเพราะไม่งั้นเราจะดึงไม่ได้พอดึงไม่ได้ก็จบแหละแตกกลายเป็นลูกอมเฉยทำสายไหมนะสายไหมเก็บยางผลไม้ครับเด็ดจากด้านบนแล้วมันย้อยเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยเหรอนี่มันต้นอะไรวะเนี่ยยางมันสามารถไหลได้แบบมิมิเหมือนกับน้ำนม <laughs> เค้กชีสทำได้ง่ายๆครับเพียงแค่คุณทำรูป๊อกๆก็ได้แล้วเหมือนเค้กทอมแอนเจอรี่ตอนนี้กำลังฮิตเลยที่บ้านเราโหคนแห่ไปกินแห่ไปทำกันเพียบเลยดังมาก มันคือเครื่องผลิตแก้วเหรอน่าจะเป็นแก้วพลาสติกเพราะเป็นแก้วกระจกนี่เสียหายหลายแสนทาปูนใหม่อันนี้เป็นปูนแปะรอยนะมันเนียนไปเลยเนาะเอาจริงถ้ามันจะพังมันน่าจะพังเพราะว่าโครงสร้างพาน้องลงไปอย่าไปรังแกน้องเลยโอ้เครื่องตัดตัดผ้านะอย่างเนียนครับไร้รอยต่อทอเต็มผืนเวอร์เครื่องตัดหญ้าตัดผลิตภัณฑ์พืชผลที่ไว้ใช้เก็บนะลองแล้วก็ปาดฟรึบไปเลย ฉาบปูนใช่เรื่องง่ายๆอย่างการฉาบปูนครับสามารถทำให้เรา satisfy จนนอนหลับได้ผมว่าคนทำก็น่าจะฟินอยู่นะขนาดเราดูเลยยังฟินเลย <laughs> โรงงานใส่กล่องทิชชู่เหรอปึ๊บปึ๊บกึบกึบกึบแอบต้องทำไม่ทันด้วยนะเพราะ speed มันมาเร็วมากถ้าทำไม่ทันเนี่ยระเบิดได้เลยทุกคนเห็นวุ้นนี่ไหมครับพี่แกเอาบล็อกมาเว้ยแล้วกดลงไปเลยอยากกินวุ้นมะพร้าวเลยเนี่ย <laughs> วางบล็อกพลาสติกไว้หลังจากนั้นใช้เครื่องตัดฝาถังขยะเหรอใช่ไหมคุณคุณแบบนี้ใช่ชัวร์จำไอศครีมโรได้ไหมครับนี่เลยข้าวโรครับผมฟินไปอีกแบบส่วนตัวผมชอบอาหารคาวมากกว่าอาหารหวานเนาะไม่รู้มีใครเหมือนผมหรือเปล่าเพราะเวลากินของหวานแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่อิ่มอะบางคนมีกระเพาะแยกสองกระเพาะเลยเพื่อจะเก็บอาหารคาวและอาหารหวานถ้าให้เลือกของคาวของหวานผมกินของคาวอ๋อ นี่คืองานกระเบื้องนะครับเขาทำลายกระเบื้องด้วยการเอาปูนลงไปก่อนก่อนจะลงสีโอ้รู้สึกเหมือนโดนหลอกไปเนาะ น้ำผึ้งเออผมว่ามันหวานมากเลยนะแสบคอเลยว้าวอุ้งตีน <laughs> ผมเคยดูคลิปหมาพี่บอมแม่งแชร์มาเว้ยมันเปียกๆอ่ะมันเหมือนแบบนี้แต่มันสีค้ำๆอ่ะเออมันคือกระโปกของหมาทุกคน <laughs> เชี่ยจัดอ่ะเป็นกระโปกหมาสองลูกอ่ะโอ้โหแม่งหล่อนเลยเขาพันสว่านเพื่ออะไรวะเพื่อเจาะไม่น่าใช่อันนี้น่าจะปั่นเฉยๆหลังจากนั้นคุณก็ต้องทิ้งสว่านทั้งอันเนี่ยนะเพื่อ ลอกเปลือกไม้เก่าครับให้เหลือแต่เนื้อไม้อย่างเดียวเพื่อไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่ผมว่าฟินดีพลังของน้ำมันโคตรแรงให้อาหารปลาแนวใหม่โอ้โหไม่มีปลาสักตัวเลย <laughs> เชี่ยเหมือนจะมีปลาแต่ไม่มีเลยลองเป็นวัดไทยดูดิบุ๊บปั๊บอะหายหมดนะเยอะเท่าไหร่ก็หายหมดช็อตนี้ลงไปพองเลยใช่ไหมอยากเห็นความพองฟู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 มีแค่นั้นแหละแต่ก็น้ำมันเดือดดีหญ้าเทียมเฮ้ยนี่ไม่ใช่หญ้าเทียมเขาเป็นหญ้าที่รอการไปปลูกจริงนะครับหญ้าแบบนี้ปลูกติดด้วยนะเขาเรียกหญ้าญี่ปุ่นใช่ไหมของเล่นเด็กเมื่อเอามาปั๊มกลายเป็นเส้นผม เฮ้ยเฮ้ยนี่เท่ว่ะตัดผมได้ด้วย <laughs> เหมือนขี้เลยบนหัวน่ะทำกระดุมครับติดเสื้อด้วยการค่อยๆพ็อปทีละอันและหลังจากนั้นก็เอาไปใช้ต่อกับเชือกกับกระดุมอะไรก็ว่าไปมันพัวปะพัวปะไปหมดเลยสลามเอา ฟึบหืออันนี้ไม่โอเคแต่ตอนลงไปอะโอเคนะตอนเราขึ้นมาเนี่ยแปลกๆดูความแบบหยุมหยุมอ่าน้องสลามมีความสุขกับอะไรแบบนี้เนาะดูดิมันเป็นฟองด้วยประกอบไม้ครับแล้วมันจะเป็นล็อกกันพอดีก็ไร้รอยต่อว้าวเครื่องหมุนอันนี้เคยเจอที่สนามบินแต่ว่าใช้ในโรงงานใหญ่นะครับเพื่อทำการแรปให้มันเป็นชิ้นเดียวกันพื้นรองเท้าครับเข้าใส่แป้นแล้วก็กดหลังจากนั้นก็ทุบออกอืมโรงงานรองเท้าต้องทำทีละเป็นพันคู่สับไม้ยังเป็นอะไรที่ยังอยู่ในใจเรานะครับค่อยๆกรีดให้เป็นไปตามรูปทรงนี่คือเครื่องจักรที่ฟินที่สุดในโลกอ๋อ มันไหลกันพอดีเป๊ะเลยเนาะน่าจะไว้ตัดอะไรสักอย่างที่มันไหลผ่านมา เจมส์บอนด์ it that's you <laughs> แล้วใครจะขึ้นไปกับพี่วะมาสองล้ออย่างเงี้ยเป็นรถสามล้อแต่ขี่มาแบบสองล้อปอกพริกหยวกพี่ซอยไหมฟึบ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 เป็นชิ้นๆโอ้โหลุ้นให้พี่แกซอยแกไม่ยอมซอยยองยองซอยก็ได้หน้าต่างที่เป็นบานเลื่อนอัจฉริยะครับสามารถเปิดได้หลายแนวไม่ว่าจะบนหรือล่างเอาจริงๆบางอย่างเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำมาเพื่ออะไรแต่พอดูไปแล้วรู้สึกว่าเออแม่ง satisfy ว่ะหนึ่งสองสามฟินฟินครับ <laughs> โอ้เออเออเออวันหลังหางานไม้อย่างเดียวมาดูกันดีกว่าทุกคนดูกันว่าเราจะฟินแค่ไหนเนาะผมอาจจะหลับไปตั้งแต่ครึ่งคลิปเลยก็ได้แบบดูไปแล้วก็ อืมตื่นก่อนกรอบประตูกรอบบ้านอะไรแบบนี้ฮ่าฮ่า <laughs> วิธีการเป็นคนในไมน์คราฟเฉยเลยอ่ะนี่คือเครื่องพ่นสีนะครับที่กรมการทางเขาทำมาปัจจุบันบางคนนะยังคิดว่าฉีดปกติแต่นี่ครับคือเครื่องที่เขาใช้ทำนะตรงเป๊ะ <laughs> ถ้าเรามีพื้นหิมะแบบนี้บ้างเราก็คงทำแบบนี้นะฮามิคามิคาอ้าวไม่ใช่ <laughs> อ่าคือการมอบหัวใจอะ That's so cute อ๋องานไม้เขาเหลาเปลือกไม้นะครับแล้วมันจะได้ขนาดเท่าเท่ากันด้วยนะดันลงไปเนี่ยแผ่นไม้ไม้อัดถ้าผมให้ว่าคลิปไหนวินเนี่ยผมว่าเป็นคลิปงานไม้อะเพราะว่างานไม้ดูทีไรก็ฟินทุกทีและทุกคนล่ะครับ satisfy พึงพอใจกับคลิปนี้หรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้เยอะๆแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ได้มากนะครับ ปิ๊บปิ๊บ